สวัสดีวันหยุดอีกแล้วเด้อจ้าทุกคนจ๋า ที่นี่สวนน้ำเดอะแรบบิทอยุธยาจ้าทุกคน สาวน้อยนี่เพิ่นก็อยากเล่นแต่สวนน้ำเนาะจ้า วันหยุดก็เลยพานางมาเล่นเลยจ้าทุกคน ดีใจหลาย อันนี้เขาก็สิมีนาฬิกาให้เฮา เพื่อสิเติมเงินเข้าไปซื้อของข้างในเนาะจ้าเนาะ อันนี้สวนน้ำอันนี้ อันใหญ่ๆ นี่แพรอยากเล่นเด้อจ้าทุกคน เป็นตาม่วนคัก แต่ว่าแพรบ่ได้เอาชุดไปจ้า ก็เลยบ่ได้เล่น ให้นางเล่นกับพ่อสองคนจ้า นางก็ดีใจหลาย ชูชีพนี่ก็เช่าจ้า พ่อเพิ่นก็ไปเช่าชุดคือกันจ้า เพราะว่าบ่ได้เอาชุดของเจ้าของไปเนาะจ้า ส่วนนี้เป็นส่วนของเด็กน้อยจ้าทุกคน ก็สิมีสไลเดอร์หลายอันจ้าให้ลง เด็กน้อยก็เล่นหลายหลาย น้ำก็บ่ลึกเนาะจ้า ส่วนนี้เป็นของเด็กน้อย เหมาะกับเด็กน้อยคักจ้า พอขึ้นไปแล้วก็เล่นสไลเดอร์จ้า ไหลสไลด์ลงไปเลย สองคนพ่อลูก พุ้นจ้า พุ้นพุ้น กำลังสิลงไปแล้ว ลงไปเลย ว้าว จ๊ะเอ๋ ม่วนคัก ม่วนบ่ลูก
ม่วน
ม่วน มักหลายพุ้นน่ะ
น่าเล่นมากเลยอ่ะ
เออ ทุกคนมาเล่นกับพัชชานะคะ
ทุกคนมาเล่นกับพัชชานะคะ
นี่เห็นบ่จ้า ม่วนคัก สนุกคัก สองคนพ่อลูกจ้าทุกคน
เห็นหนูเห็นหน้าแม่
<laughs> เห็นหนูไหมคะ จ้า อันข้างในเขาก็สิมีของให้ขายพร้อมนะ เอ้ย มีของขาย ของกิน บ่ต้องกลัวอดเด้อจ้า
แล้วก็ไม่หิวด้วย
ใช่ ไม่หิว เพราะว่าเขามีของให้เรากินเยอะเลยค่ะ แต่เราต้องเติมเงินในนาฬิกาที่เขาให้เนาะจ้า แต่เขาเอิ้นอิหยังแพรก็เอิ้นบ่ถูกจ้าทุกคนจ๋า แล้วข้างในเขาสิ
มีของมาฝาก
ข้างในเขาก็สิ
มีของมาฝากด้วยนะ
<laughs> เขาก็สิมีห่วงยางจ้าทุกคน อันนี้นางเล่นคนเดียวเนาะจ้า เพราะว่าพ่อไปเล่นสไลเดอร์ของผู้ใหญ่ ตอนแรกแพรสิล่อให้นางไปหม่องน้ำเทนะ นางบ่ยอมไปจ้าทุกคนจ๋า น้ำเทลงมานี่สวยสวยจ้าทุกคน แพรนี่มักเบิ่งแน่ โอ้ย สวยแฮง แต่นางก็บ่ยอมไปจักเทื่อจ้า <laughs> ว่ายไปคนเดียวนี่ เขาก็สิมีตีฟองพร้อมเด้อจ้า เขาตีเป็นเวลา แพรก็บ่รู้ว่าเขาตีจักโมงแน่เนาะจ้า ตอนแรกที่แพรไปถึงเขาก็ตีไปแล้วรอบหนึ่ง พอช่วงบ่ายๆ เขาก็ตีอีกรอบหนึ่งจ้า พอตีทุกคนก็แล่นมาหม่องนี้กันจ้า เด็กน้อยก็เล่นม่วนสนุกสนานนี่ สิลากห่วงยางไปลอยน้ำเนาะจ้า เขาก็สิมีทะเลเทียมให้พร้อมเด้อจ้าทุกคนจ๋า ไปลอยกันเลยสองคนพ่อลูก นี่อันใหญ่ๆ นี่เป็นตาม่วนเนาะทุกคน ถ้าไปกับหมู่หลายๆ คนนี่ สิม่วนคักจ้า นี่ลอยน้ำมาแล้วสองคน ม่วนบ่ลูก สนุกบ่
สนุก
อยากไปอีกไหม
อยากไปอีก หนูอยากไปอ่ะ
เออ หนูอยากไป จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้า อย่าลืมไปเล่นเด้อจ้า
<laughs>
<laughs> สวัสดีจ้าทุกคน ว้าว
ใช่ใช่กับไซบา